วันนี้นะคะก็กินมาที่ฟาร์มในใจคาเฟ่นะคะ นี่เรามาเห็นนี่นะคะหมอกเมฆสวยมากเลยนะคะ
จะดูห้วย
หมอกเมฆนะคะเดี๋ยวจะไปเที่ยวห้วยลำธารนะคะแบบว่าธรรมชาตินะคะ นี่ต้นไม้นะคะแบบดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะเยอะแยะ ดอกอะไรดอกอะไรเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะว่าดอกอะไรนะคะ ดอกอะไร
นี่มันต้นนี้อะไรอะ
ต้นมะไฟเปล่าคะ
ลองกองลองกองไม่ใช่รถไฟโอ้ยลองกองรถไฟมันจะ
ต้นอะไร
มันต้นลองกองเลยเนี่ย
โอ้ยดอกเยอะมากเลยอะค่ะ
โอ้ลองกอง
นี่มันเป็นวิวอะค่ะ
อันนี้ต้นไอ้นี่อันนี้ต้นไอ้นี่
ด้านล่างจะเป็นลำธารนะคะ
อันนี้ไม่เดือ
เนี่ยเป็นคลองไผ่นะคะ
เป็นเขาปลูกต้นไม้เนี่ยลองกองเนี่ย
ไปค่ะเราไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ทดสอบกล้องหลัง
นี่ไงกระต๊อบ
<laughs> คุณว่า
ลองยัง
เออ
แล้วยัง
หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ
นี่ลงตรงนี้นะคะไปไหนคะ
นี่ ลงทางนี้เหรอคะ ไม่ลงด้านหน้าเหรอ
ลงตรงนี้เลยจะได้ไปตามเขาก่อน
โอเคค่ะได้ค่ะไปค่ะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ <laughs> ขอต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่ช่องโอเคไดดี้ลัฟฟี่กันนะคะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ Popklin นะคะ เป็นเวลานานมากที่เราไม่ได้ถ่ายกับคุณป๊อปเลยนะคะ
ที่เราไม่ได้มา featuring กันนะคะ
ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่คาใจ คาเฟ่คาใจ
ความในใจค่ะ
อ๋อ ความในใจคาเฟ่
ความในใจค่ะ
ฟาร์มในใจคาเฟ่ค่ะ ใช่ค่ะเราอยู่กันที่ฟาร์มในใจคาเฟ่นะคะ
จะเป็นแบบแค่นั่งนะคะ
นี่ก็คือที่นี่เนี่ยจะมีจุดเด่นเป็นเรื่องของ นี่ค่ะทุกคนอุ้ยกล้องนิ่งมากเลยนะคะ จริงๆเราไม่อยากขายว่าเป็นกล้องของอะไรนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ขายกล้องดีมากนะยิ้มถ่ายหน่อยละกันนี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าให้เราสามารถแช่เท้า
ข้าวก็ยังมีอยู่นะคะที่เราแช่
ลงไปได้นะ นี่เลยอุ้ยลงยังไงคะเนี่ยอุ้ยใจเย็นๆนะคะ ไม่สั่งก่อนเหรอคะ
ต้นน้ำไปต้นน้ำเขา
ไปจองก่อนเหรอ
อ๋อเราไปจองก่อน
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะทำการไปสั่งอาหารกันนะคะ
สั่งอาหารค่ะ
นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารไม่ได้แพงมากนะคะ ก็เป็นอาหารที่ปกติ อาหารก็แบบ80-90ก็โอเคนะคะเหมือนเราจะเจอพี่ที่รู้จัก
เจออีกแล้วเหรอคะ
ค่ะรู้จักไปทั่วเลยค่ะ แล้วก็มีจริง
น่าจะกินหมดเลยหนูกินหมด มีลูกชิ้นขายด้วยนะคะลูกชิ้นเนื้อ แล้วมีส้มตำนะคะ
ไฟฟรีด้วยนะคะมีไวไฟฟรีค่ะ
มีไฟฟรีเหรอคะแล้วก็มีร้านกะเพราด้วยนะคะ
ที่เราสั่ง
ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้อันนี้ร้านนักเก็ตนะคะอันนี้ร้านกาแฟนะคะร้านคาเฟ่นะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่
เดี๋ยวเราไปดูน้ำกินกันนะคะ
อันนี้ก็คือ ที่ที่เขาถ่ายรูปได้
เดี๋ยวเขาจะไปเลือกตรงบันไดแล้วหนูเดินมาเอานะ
ถ่ายรูปได้นะคะ
มีจุดถ่ายเช็คอินนะคะ เช็คอินตรงนี้เลยใกล้ๆก็ได้นะคะเนี่ย
<laughs> สุดแล้วค่ะสุดแล้ว
โอเคค่ะ
นี่นะคะทุกคน พี่ปอหันหน้ามาสิ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะเอาน้ำอะไร
โทรศัพท์ดีมากอะทุกคนแต่เราไม่อยากสปอนเซอร์ให้นะคะ
มีน้ำอะไรน้ำมั่ง
ต้องมาเข้า สรุปก็ไม่ได้เข้าเหมือนเดิม ตามในใจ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 นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ต้องถอดนะคะทุกคนอันนี้เราก็ถอดแล้วเราก็หยิบขึ้นมา
โอเคเอาขาขึ้น
นี่นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้โอ้ มหัศจรรย์ โทรศัพท์อยู่นี่ ทุกคน มหัศจรรย์ ก็คือคนเยอะแบบนี้นะคะ นี่เลย อุ๊ยน้ำแบบ ทุกคน คนแบบนี้นะ
ดีๆล่วงนะ
ถือให้หน่อย
ขับรถก็กู เดินอาหารก็กู
น่าเกลียด
กูทุกอย่าง เดินเองเอาเอง สบายใจไทยแลนด์ชอบใจ
แม่เธอไทยอย่างนี้
ในตลาดเนี่ย
ไหน นี่นะคะทุกคนก็ จะเป็นของเรานะคะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ 70ค่ะ70หมดเลยค่ะนี่
70 ใช่ใช่
นักเก็ตด้วยนะคะ
โอเคก็70
อย่างละ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นที่นั่งของเรานะคะนี่ก็จะเป็นน้ำอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ <laughs> ก็นี่ก็จะเป็นสิ่งอาหารที่เราสั่งกันมาค่ะแต่ว่าเนี่ยไม่ใช่ข้าวเขาเล่นกันสนุกมากทุกคนกล้องตามไปค่ะยกขึ้นหน่อยใช่ค่ะอู้สวยมากเยี่ยมยอดปัด
เห็นลำธารด้านหลังด้วยนะคะ
มาฝั่งนี้นะคะปัดมาฝั่งนี้ใช่ค่ะใช่กล้องไม่ตรงอะค่ะ ค่ะทุกคนนี้นะคะก็จะเป็นอย่างละ70 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็
อันนี้ 140 บาท
อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะลูกชิ้น140นะคะทุกคนก็เป็นของพี่ปอม
เออ ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทนะจ๊ะ
นี่นะคะแล้วก็โอ้ยกล้องต่ำเลยค่ะน้ำนะคะน้ำก็
กาแฟชุดละ 35 บาท
น้ำราคาย่อมเยาค่ะเพราะว่าเราซื้อมาใส่น้ำแข็งแพง
35 บาท
นี่นะคะเราก็จะเป็นนี่ทุกคน
แก้วละ35 บาทนะคะ
นี่นะคะ
50 บาทเองค่ะ
ตอนนี้แก้ว 35 บาท
อันนี้ 50 นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นฟาร์มในใจคาเฟ่นะคะ
ตามพิมพ์ใหญ่เลยอะไม่รู้เลยว่ะพูดแบบนี้ได้ไงวะ เหมือนจะพูดเพราะแต่ไม่เพราะ
สบายกันเป็นทอดๆเลยเนาะ
พักขานิดนึงค่ะ
อะไรอ่ะ ไม่ใครอ่ะมดมันจะกัดแม่อ่ะ แกมดมันกัดแม่
แล้วก็หันหน้ามานั่งฝั่งนี้
นั่งตรงไหนอ่ะ
ย้ายฝั่งมาเลย
กินลูกชิ้นเนื้อดีกว่านะคะ
เอารองเท้าออก
อุ้ยจะเจ็บตก มีมดด้วยอ่ะ เฉยแล้วจะไปมองใครละ
กำลังมองหาอาหาร
อาหารไม่มาหรือเปล่า ข้าวอ่ะจะกินข้าวอ่ะ เช้าเลย
ได้อยู่เฉย
ใครบอกเธอให้เรียกฉันป้าในที่สาธารณะ
เรียกพี่ยังพอว่านะ
เออ
เฮ้ยมารยาทอีกแล้ว
เรียกน้าก็ได้
ฮะ ไส้เดือน
เออฉันมาก เอาดีๆถือดีๆนะ
เราจะได้กินละ อืม แกในตกคืออะไรอะ ใส่เสื้อในตกอะไรคือในตกจะดูตอนนี้คือมาเที่ยวจ้า มาอยู่กับแม่แล้วก็มาเที่ยว
เกดทำไมสั่งมาไม่กินเลยเฟรนช์ฟรายเนี่ย
แก้มฉันแบบ แกดูแก้ม ทุกคนคือแบบชอบมีแบบอะไรอะดอกไม้ตกใส่หัวเราอะ ตกใส่เขาคงตกใส่หัวคนน่ารักน่ารักกันเนาะแน่ๆ เหมาะสม ตอนนี้ข้าวยังไม่ได้ทานนะคะทุกคนตอนนี้ถึงคิว23มันรู้24 25หรือยัง
เพิ่งเอียงหนึ่งฟังกัน
เดี๋ยวโต๊ะได้ไหมรถ เขาบอกเขาว่าแดดมันร้อนอ่ะ
ถือไว้ก่อนนะคะ
ร้อนมาก มากินตรงนี้ดีกว่า
แดดร้อนเหรอ เดี๋ยวไปบอกเขาย้ายโต๊ะเราสิ
ระวังข้างหลัง
ได้ได้ได้ ไม่ใช่นะถ่ายละ ไม่ใช่นะ
ชนไอ้เกชนมันแบบที่จะ
หายเลยหายกระเด้งไปนู่นเลย
มันเขา
แล้วหิวข้าวสั่งข้าวไข่ทะเลไม่มาเลย
ไม่ใช่นะ
ไม่ใส่น้องแต่ว่าข้าวแบบ วัดข้าวแบบ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อันนี้มันต้นอะไร
เปลี่ยนข้างบน เปลี่ยนในรถก็ได้
เกตามลง ตามลง ตามลงตูดอะตูดงัดเข้าหน่อย ตูดกล้องอะงัดเข้า งัดเข้าตัว
ข้าว
ขึ้นอีก งัดออกมาอีก
งัดอะไร
ก็เท่าเดิมอ่ะ
ต่ำลงนิดนึง
เมื่อยมากค่ะ
มันเอามาถ่ายตัวมันเองเฉยเลยอะดีๆนะร่วงนะ
ไม่ลงน้ำเลย
ยังไงยังไง ทำไมหน้าหนูมันขาวอย่างเงี้ย เฉยๆเฉยๆ อยู่เฉยๆขยับเข้ามาแล้ว
เหมือนกันแหละเธอก็ขยับ
ป้าขยับออก
ฉันก็จะนิ่งกว่าเธอเยอะเลยอ่ะ
โนจ้า
เธอทำอย่างนี้อย่างนี้ด้วย เขาไปอยู่ตรงใจคนบ้างเลย โอเค
นี่นะคะทุกคนเราอยากเล่นน้ำบ้างอะฝากหน่อยค่ะ อยากเล่นน้ำค่ะ
เฮ้ย อย่านะอย่านะ
ไปเฉย
อย่านะเดี๋ยวแหวนเพชรก็หายหรอก
ไม่ได้ฉันไม่น่ารักเลยไม่ได้ป้าหยุดหน่อย เดี๋ยว
เธอก็ทำท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ดิ
เซ็กซี่เซ็กซี่ไง
เอาจริงอ่ะแบบวักน้ำแบบนี่เลย ก็อย่าวักแบบตลกแบบ
หนูนี่หนูจริงจังอยู่เนี่ยหนูว่าตลกอ่ะ นี่ พอละเดี๋ยวอายค่ะ
คือว่าน่าจะอายตั้งนานแล้วนะ น้ำ
แป๊บนึงค่ะ
นี่นะคะ สั่งข้าวนะคะ ไม่มีช้อนนะคะ มีช้อนกับส้อมมาคู่เดียวข้าวสามกล่องนะคะ ข้าวสามกล่องมีช้อนคู่เดียวนะคะ เราก็ไม่รู้เราจะกินยังไงนะคะ เราก็แยกอ่ะกินส้อมกินช้อนนะคะ
คนกินมือ
โอ้โห อีกคนนึงเอามือกินเลยค่ะ มือโปบลงไปเลยนะคะ อือหือ
น้ำตาลน้ำตาลไม่ให้
บอก ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ แบบอย่างนี้นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงจบนะคะ สั่งข้าวตั้งแต่เที่ยงนะคะ บ่าย 2ได้นะคะ ช้อนไม่มีอีกต่างหาก แปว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 
ส่งไปให้เขาดู ผู้เดียวโดยเฉพาะ
One two three ดูนะคะ ข้าวสามกล่องให้ช้อนมาสองอันนะคะ เนี่ย มีช้อนสองอันจริง ๆ นะคะ ข้าวสามกล่อง ก็เลยที่แรกว่าจะใช้มือเปิบนะคะ ตอนนี้เอาแบบเขาคิดได้เขาหักมุมกล่องนะคะ มาตักกินนะคะ <laughs> เขาแบบ create มากนะคะเขาไม่ใช้
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
ทำลงนิดนึง
เมื่อยมากค่ะ
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
ทำไมเรามาถ่ายตรงเองเฉยเลยอะดีๆนะร่วงนะ
ไม่ลงน้ำเลย
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.